มาดูดวงรายวันของวันที่ 11 ตุลาคม 2565 นะครับ ตรงกับวันอังคารแรม 1 ค่ำเดือน 11 ปีขานนะครับ วันอังคารเทพเจ้าแห่งการต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารนะครับจะเป็นคนมุทะลุ และต้องได้อะไรด้วยความสามารถของตัวเองนะครับ ชอบอาสาเพื่อนนะครับ ได้ทุกข์เพราะเพื่อนอยู่เสมอๆมาดูกันครับนะว่าคนเกิดทั้ง 7 วันดวงจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปชมคนที่ชมทาง TikTok กดหัวใจ กดแชร์ ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวเอง และใครที่ยังไม่ได้ติดตามอาจารย์ติดตามกันเอาไว้นะเซฟวิดีโอเอาไว้ด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหมอาจารย์อัพคลิปทุกวันนะครับ สนใจดูดวงกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวมีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทถามทุกคำถาม นะครับ เจาะลึกทุกเรื่อง คนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับ คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นคุณสามารถ ติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มไว้ได้เลยนะครับ มา ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลว่า ในช่วงนี้ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับ ให้ครูบาอาจารย์ได้เปิดออกมา คนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ในช่วงนี้กิจการมักจะมีปัญหาให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณงั้นคุณต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้นะครับ เตรียมทุกอย่างไว้ให้พร้อม ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณสามารถที่จะรับมือมันได้ การเงินครับ วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนเก็บเงินไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับ สุขภาพในวันนี้ให้ระวังอาการเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อตกจากที่สูงเรื่องของเอ็น คนโสดครับ วันนี้ความรักของคุณไม่ค่อยดีเลย ให้ระวังการปะทะนะครับ คนที่มีคู่นะครับ ให้ระวังการมีปากเสียงหรือความขัดแย้งกัน ระหองระแหงกันพอสมควร อาทิตย์คือราชาแห่งจักรวาลนะครับ เป็นไฟประไลกันไฟแดงนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นจากราชสีห์ทั้ง 6 ตัวนะครับ เสริมดวงด้วยการไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญโรงพยาบาล ค่าน้ำค่าไฟวัด นะครับมูลที่ต่างๆ แล้วก็ถวายสังฆทานกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรสีที่ใช้เสริมดวง ในวันนี้ให้เน้นเป็น สีส้มนะครับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันจันทร์ได้ไพ่ Lover นะครับ กิจการของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะนะครับ หรือว่างานที่เกี่ยวกับการบันเทิงเนี่ยถือว่าไปได้ดีเลยนะ การเงินจะได้เงินจากเพศตรงข้ามนะครับ แล้วก็เงินเยอะซะด้วยนะครับ สุขภาพนะถือว่าช่วงนี้แข็งแรงนะครับ คนโสดนะฮะมักจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะฮะ จะได้เจอสายเปย์นะครับ คนที่มีคู่ครับ วันนี้จะบอกเลยว่าแฟนของคุณนั้นน่ารักมากนะครับ มักจะมีอะไรให้คุณเซอร์ไพรส์อยู่เสมอๆนะครับ ดาวจันทร์เป็นดาวแห่งการบริการ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ วันนี้คนวันจันทร์อยากจะเสริมดวงให้ไปปล่อยปลา 15 ตัวนะครับ ไป ถวายน้ำฉันน้ำใช้ถวายภัตตาหารพระนะ ในชุดสังฆทานอย่าลืมมีพวกนมน้ำส้มอะไรพวกนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ สีเสริมดวงใช้สีเขียวนะครับ มาดูดวงของคนที่เกิดในวันอังคารครับ ดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับช่วงนี้ได้ไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้กิจการของคุณนั้น มีการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ การเงินนะถือว่าช่วงนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะฮะ สุขภาพในวันนี้ให้ระวังอาการปวดตามข้อนะครับโรคเก่าๆ คนโสดนะฮะความรักคุณมักจะมีเสน่ห์โดนใจใครนะครับ คนเก่าๆอาจจะย้อนกลับมาคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาเก่าๆที่เจอกันอยู่นั้น มีการคลี่คลายกันเป็นทางที่ดีครับถือว่าโชคดีมากๆคนวันอังคารนะครับนะต้องบอกเลยวันนี้เนี่ยอยากจะทำบุญเสริมดวงให้ไปไถ่ชีวิตโคกระบือทำบุญโรงพยาบาลบริจาคเลือดนะครับถวายสังฆทานยาที่มีผ้าก๊อตที่มีอะไรพวกนี้นะครับก็จะดีทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์มีสีเสริมดวงในวันนี้ใช้สีฟ้านะครับ ท่านที่เกิดในวันพุธครับ รวมกลางวันกลางคืน ในวันนี้กิจการงานของคุณได้ไพ่6ดาบต้องบอกว่า โชคดีมากๆนะครับปัญหาทุกอย่างที่คุณเจออยู่มีการคลี่คลายให้ไปทำบุญเสริมดวงกันหน่อย การเงินครับในวันนี้เงินเริ่มฟื้นตัวนะครับโชคดีจริงๆสุขภาพนะฮะอาการเจ็บป่วยก็จะมีการฟื้นไข้มีการ ปรับตัวได้ดี คนโสดครับอาจารย์บอกเลยนะวันนี้ว่าความรักของคุณ จะได้รับสิ่งดีๆมีคนดีๆเข้ามาหาคนที่มีคู่นะครับสิ่งเลวร้ายที่คุณเจออยู่ในวันนี้นะอาจารย์เชื่อว่าดีขึ้นให้รีบไปทำบุญ เสริมดวงกันสักหน่อยนะครับดาวพุธนะครับเป็นดาวแห่งการพาณิชย์การเจรจาการค้าการขายนะครับ นะเพราะนั้นแล้วจากจะทำบุญให้ไปทำบุญวัดใหญ่ๆใกล้ๆน้ำนะครับ ถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้ และอาหารเส้นๆมีสังฆทาน นะฮะมีซีดีธรรมะสื่อในการ ขยายธรรมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนังสือเรียน นะการศึกษาก็จะดีมากๆนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงพุธกลางวันใช้สีเหลืองอ่อนพุธกลางคืนวันนี้ใช้สี ขาวขาวนวลๆนะครับ นะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่10ไม้เท้านะฮะกิจการของคุณนั้นนะมีเกณฑ์ปรับตัวนะฮะงานเยอะไปหมดเลยนะฮะต้องกระจายหน้าที่กันดีๆนะครับอย่าทำคนเดียวการเงินวันนี้โอ้งานเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะฮะนะ สุขภาพนะให้ระวังอาการปวดคอปวดไหล่นะครับ คนโสดนะวันนี้ถือว่าคุณมีเสน่ห์นะเพราะว่าความรักของคุณมาดี คนที่มีคู่แล้วนะครับวันนี้ ปัญหาเรื่องงานก็หนักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องแบ่งใจมานะครับเอาใจใส่และดูแลคนที่คุณรักด้วย พฤหัสเป็นครุแห่งเทวดาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเป็นดาวคุณธรรมสร้างขึ้นจากฤาษีธาตุดินนะครับ เสริมดวงนะครับก็คือไปทำบุญโรงเรียนนะครับการศึกษาพระ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วเสริมดวงด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับทำบุญด้วยไฟ สีเสริมดวงก็คือสีแดงท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ได้ไพ่9ไม้เท้านะครับช่วงนี้กิจการของคุณเหนื่อยมากเพราะคุณผมทำงานหนักเกินไปไม่ได้แบ่งงานให้ใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องรู้จักแบ่งกระจายงานนะครับการเงินนะครับวันนี้ยังไม่ดีนะครับการเงินเหนื่อยหน่อยนะฮะ สุขภาพนะฮะวันนี้ ถือว่าตัวคุณเองจะต้องค่อยๆปรับตัวนะฮะเพราะว่าคุณเครียดเกินไป คนโสดครับวันนี้บอกเลยว่าความรักของคุณเหนื่อยมากนะครับ บางครั้งบางทีมันท้อใจนะ คนที่มีคู่นะฮะให้ระวังอารมณ์ความฉุนเฉียวนะครับเพราะว่าคุณเนี่ยจริงจังมากเกินไปกับงานของคุณเลยทำให้ความรักของคุณอาจจะห่างสักนิดนึงดาวศุกร์นะครับสร้างขึ้นจาก วัว 21 ตัวนะครับ นะ เป็นดาวแห่งศิลปะและกามารมณ์ความสวยงามงานบันเทิง จะเสริมดวงนะครับทำยังไงเขาบอกว่าให้ถวายสังฆทานมีขนมนมเนย นะในสังฆทานนั้นมีหมอนมีผ้าห่มก็จะดีมากนะครับนะมีอาสนะด้วยก็จะถือว่า เป็นการเสริมดวงสีที่ใช้เสริมดวงใช้สีชมพูนะครับ ใครที่เกิดในวันเสาร์ครับ คนที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงนี้ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะครับ กิจการของคุณมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับการเงินในช่วงนี้ถือว่า จะได้โชคลาภจากเด็กๆนะครับ สุขภาพอาจารย์บอกเลยว่า แข็งแรงนะครับคนที่ป่วยก็จะดีขึ้นคนโสดครับ นะคุณจะได้พบรักใหม่นะครับความรักสีชมพู คนที่มีคู่ครับคุณจะได้ของขวัญของรางวัลจากแฟนหรือคนที่คุณรัก ดาวเสาร์เป็นเทพเจ้าของโทษทุกข์นะครับ สร้างขึ้นจากเสือ10ตัวนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้ว สีจึงเป็นสีม่วงเป็นธาตุไฟสุมขอนนะฮะ คนที่จะเสริมดวงนะครับในวันเสาร์ให้ไปทำบุญวัดที่มีพญานาค นะครับถวายสังฆทานยาเสริมดวงด้วยล้างห้อง อุปกรณ์ล้างห้องน้ำวัดนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับอย่าลืมยาพวกยาคลายเครียดอะไรพวกนี้นะครับใส่ใน สังฆทานด้วยนะสีเสริมดวงใช้สีม่วงนะครับในวันนี้ โอเคนะครับใครแชร์ให้อาจารย์ขอให้รวยนะครับใครดูจบใครคอมเมนต์ขอให้รวยวันนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ